Big Big อะ Big
หนังฟอร์มยักษ์ดีกว่า
เรื่องนี้ทำผมเสียน้ำตาในรอบร้อยปีได้
โอ้โห
จนว้าวว้าว
แจ๋วจริงแจ๋วจริง สวัสดีครับ พบกับรายการ
เนื้อแนบหนัง
อะไร
โอเคมาโอเคครับพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งก็ วันนี้เราจะไม่ได้มารีวิวหนังรายที่นะ
ใช่ครับ
เราจะมาแนะนำแบบหนังในดวงใจหรือมาแนะนำให้เพื่อนๆไปดูตามกันนะครับแบบผมกับคุณฟิกอาจจะนำมา
คนละห้าเรื่องคนละห้าเรื่อง
ใช่ คนละห้าเรื่องใช่พูดถึงกับเกี่ยวกับความรู้สึกนิดหน่อยก็
ใช่
ในในเรื่องนี้เล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าเราจะมาแนะนำทุกคนได้ดู เพราะว่าตอนนี้แบบยอด sub กับเรากำลังเพิ่มขึ้นอย่าง
โอ้กำลังเพิ่มหมูเยอะเลยนะ
หูยไม่หยุดอ่ะเออไม่หยุด
สองคลิปแปดล้าน
อืมอืม แปดคน <laughs> แปดคน
ไม่เป็นไรครับ เราไม่ซีเรียสเรื่องนี้ครับเราทำไปเรื่อยๆใช่
โอเคใช่ครับเรา ใช่เราก็ทำเรื่อยๆแต่อยากให้ทุกคนที่ดูอ่ะกดกด subscribe แล้วกดไลค์กดแชร์เพื่อ
ใช่ คอมเมนต์อะไรได้หมด
ใช่เออคอมเมนต์ติได้เลยนะ เพราะว่าพวกผมจะค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆก็
ใช่ครับ
ค่อยๆพัฒนากันไปก็ ขอบคุณ
ขอบคุณที่ดูกัน
ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ <laughs> ขอบคุณจริงครับโอเค ก็เราก็จะมาเริ่มจากเรื่องแรกเลยนะ
คุณรัฐก่อนเลยดีกว่า
โอเค เรื่องแรกเลยผมหนังในแบบอ่ะได้รางวัลออสการ์ของเอเชียรางวัลแรกเลยนะเรื่องเรื่องเนี้ยพูดมาทุกคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้
เอ่อเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรเรื่องอะไรพูดมาเลย
Parasite
โอ้โห
ชนชั้นปรสิต
ก็เรื่องนี้เป็นหนังแนวชีวิตหน่อยนะใช่ไหม
เอออุ้ยแนว
ออกแนวแบบโจรกรรมนิดเล็ก
เออเล็กๆเล็กๆเอาเป็นพูดเกี่ยวกับ วรรณะด้วยนะ ผมว่าเกี่ยวกับวรรณะใช่ชนชั้นและวรรณะ
ๆเออชนชั้นชนชั้นเออ
ความรู้สึกของคนคนแต่ละชั้นน่ะ
คนชนใช่
ไม่เหมือนกัน
ชนชั้นสูงกับชนชั้นต่ำวิธีการใช้ชีวิต
เออ เออ นี่พูดถึงตอนแรกที่ผมไปดูกันเลย ก็เป็นหนังผมไม่ได้คาดหวังผมไม่เคยดูตัวอย่างหนังมาเลยเว้ยเรื่องนี้ผมไม่ได้ดูรีวิวมาเลย
อ่า
ผมเข้าไปเพราะว่าผมว่าง
เปิดแบบสดๆเลยใช่ไหม
ใช่ชวนเพื่อนไปดูเลยวันนั้นคนหนึ่งก็อู้หูแบบหนังมัน
เป็นไงเป็นไง
หนังมัน หนังมันสุดนะ
สุดเลยนะ
แบบ มามาแบบดีๆดีแบบ แล้วก็ช่วงกลางเรื่องไปเนี่ยวูบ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 อารมณ์เปลี่ยนตลอดเวลาเลยอะเรื่องเนี้ย
เออ คือเปิดมามีทุกอารมณ์นะเรื่องนี้มีทั้งตลกทั้งเศร้าทั้งอะไรโอ้โห
ใช่ ใช่ใช่อ่า
ครบเครื่องครบเครื่อง
ผมไม่ได้เสียน้ำตานะ แต่น้ำตาผมคลอเป็นเนื้อเรื่องจะเข้าใจง่ายนะ ผมว่าเนื้อเรื่องไม่ซับซ้อนมาก เข้าใจได้ง่าย
ใช่คือผมว่ามันค่อนข้างที่จะแตะแตะต้องได้ง่ายเพราะว่าเหมือนแบบอยู่ในชีวิตประจำวันเราเลยนะพวกเรื่องชนชั้นอะไรพวกเนี้ย
เอ๊ะ
มองว่าสุดยอดมากก็
เอ๊ะ
ดีกรีออสการ์ปีที่แล้ว หนังเกาหลีเรื่องแรก
ทำทำ ทำทำได้ดีมากโหผมผมยืน ยืนปรบมือให้เลย
น้ำตาคลอไหมน้ำตาคลอไหม
น้ำตาคลอแต่ไม่เสียน้ำตานะเพราะผมไม่เคยร้องไห้มาแล้วกว่าปีแล้ว
เอ้ ย เอ้ยใจแข็งแกร่ง อ่าไปเรื่องกันต่อไปเป็นของผมบ้างดีกว่า
เออ
Interstellar
ว้าว
ของใครครับคริสโตเฟอร์โนแลนครับอืม
โอเค เป็นหนังดีอีกเรื่องหนึ่งของคริสโตเฟอร์โนแลนนะ
เรื่องนี้ใช่ ก็เป็นหนังแนวเกี่ยวกับไซไฟอวกาศที่จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพ่อลูกหน่อยนะก็คือแบบว่า
อืม อ่า
ก็จะมีเรื่องพ่อลูกเรื่องการเอาชีวิตรอดของมวลมนุษย์อย่างเงี้ยออกไปตามล่าดวงดาวที่มนุษย์สามารถอยู่ได้
อืม
เรื่องนี้ก็จะแบบผมว่าค่อนข้างมีทฤษฎีอะไรที่ ดูสนุกนะ
ลูกเล่นในในในการแบบออกไปนอกโลกนะว่าเราไม่เคยเจ่อว่าเป็นยังไงก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
อ่าใช แต่แต่ละดวงดาวก็จะมีแบบปัญอุปสรรคปัญหาที่ให้แบบนักบินเนี่ยผ่านผ่านไปแล้วก็โอ้โหเรื่องนี้นี่สกอร์เสียงอะไรนี่แบบสุดยอดนะ
จินจินตนาการแบบ
ใช่หลุดโลกอ่ะเรียกว่าหลุดหลุดโลกไปเลยอะ
ว่ามามาเออใช่ ก็ว่างั้นแหละ
ฉากยิ่งฉากท้ายๆนะโอ้โหอยากให้ไปดูกันเกี่ยวกับหลุมดำเกี่ยวกับอะไรชอบมากเอางี้ดีกว่าเป็นหนังที่ผมชอบที่สุดอ่ะอยากให้ทุกคนไปดูเลยนะ
ตื่นตาตื่นตา ใช่แนะนำอีกเรื่องหนึ่ง
Interstellar
มากับผมเลยนะเรื่องถัดมา
ครับผม
ก็เรื่องถัดมาก็เบาๆเบาๆ
เรื่องอะไรครับ
The Lord of the Ring
โอ้
ผมชอบทุกภาคเลยสามภาคเลยแล้วก็ Hobbit ด้วยเออผมรวมไปเลยก็
มหากาพย์นะครับชิงแหวน
โอ้โห มหากาพย์หลับเลยว่ะ <laughs> หนังยาวมากแต่ก็
ยาวโหโคตรยาว
ใช่ใช่แต่ผมชอบ รายละเอียดทุกฉากผมผมกล้าพูดเลยคนคนที่มาดูเนี่ยทุกคนอาจจะเคยดูมาแล้วนะไม่ The Lord ก็ Hobbit อ่ะเออผ่านสายตาเพราะว่ามันเป็นหนังออสการ์แล้วก็หูหนังเออ big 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 the box มันเออเนี่ยเออ
หนังฟอร์มยักษ์ดีกว่า เรียกว่าหนังฟอร์มยักษ์อ่ะแล้วก็แบบเฮ้ยแต่ผมบอกผมผมดูไม่จบนะเพราะว่ายาวมาก
เพราะว่า อ่าโอเค แล้วผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะเรื่องมันเป็นไงเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอ่ามีมนุษย์มีออร์คแล้วก็มีเอลฟ์
ครับผม
ใช่ก็เหมือนมีเผ่าพวกเนี้ยแล้วก็มีเผ่าเล็กๆยิบย่อยๆไปนิดหน่อยแล้วก็ โดยตัวหลักเนี่ยมัน
แฟนตาซีหน่อยนะแฟนตาซี
เออหนังหนังมันเป็นแฟนตาซีอยู่แล้ว
ครับผม
โดยโดยตัวหลักหนังเรื่องเนี้ยมันจะมีแหวนแหวนแหวนหลายหลายหลาย
แหวนของซารอนปะ
เออแหวนของซาวรอนตัวร้ายหลักของเรื่องนี้เลยก็มีแหวนของกษัตริย์มีแหวนขององค์ชายแหวนอะไรแหวนแล้วแต่เมืองอ่ะแต่ทีเนี้ยแหวนเนี้ยซาวรอนมันทำแบบมีอำนาจมากๆแบบแทบที่จะครองโลกได้แล้วก็เลยส่งกลุ่มฮอบบิทกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะ
แล้ว ครับ
ไปทำลายแหวนเรื่องนี้ก็ติดตามดูนะแนะนำเพราะว่าเรื่องนี้มันแบบ สนุกแล้วก็แอคชั่นก็หวือหวาอลังการเหมือนกันนะ
อลังการเรียกว่าหูแบบฉากสงครามฉากอะไรที่แบบแฟนตาซีหลุดโลกแบบ
ใช่ ผจญภัยด้วยผจญภัยด้วยที่สำคัญ
โคตรมันโคตรมันไม่เคยดูนะแต่ผมเคยอ่านมาเยอะมันจริงๆ
ใช่ ดี
The Lord of the Ring
แนะนำต่อไปเลย
ครับผมต่อไปเรื่องของผม Inception ครับ
เฮ้ย
ใครใครกำกับอีกแล้ว
ไอ้บ้าคริสโตเฟอร์โนแลนมึงจะเอาทุกเรื่องเลยหรือไง
<laughs> เจ้าเก่า
<laughs> โอ้โห
ก็บอกเลยว่าผมผมเป็นแนวเด็กไซไฟนิดนึงก็จะชอบคริสโตเฟอร์โนแลนหน่อย
ผมนี่ปีนข้ามกำแพงได้เลยอะ
มันก็จะแนวแบบว่าเกี่ยวกับภารกิจโจรกรรมความฝันความคิด
เออเฮ้ยนี่มึงเข้ามาในความฝันกูหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหรู้ได้ไง
เออ ไม่เราไม่รู้เลยนะ
หยอกหยอกหยอกโอเค
โลก ที่เราอยู่ในเรื่องเนี่ยไม่รู้เลยว่าอันไหนความฝันอันไหนความจริงนะคือเขาก็จะเข้าไปภารกิจของตัวพวกตัวเอกอ่ะเขามีภารกิจก็คือ
อืม เออ
ไปเปลี่ยนแปลงความคิดของลูกเจ้าของบริษัทให้ให้เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอะครับต้องไปดูเอาไม่อยาก
อ่า
spoil
ต้องต้องทำความเข้าใจกับกับกับเรื่องด้วยนะเพราะว่าเออ
ทฤษฎีมีทฤษฎีการแบบเข้าไปในความคิดคนนิดนึงอ่ะก็ต้องดูให้รู้เรื่อง
อาจจะ สับสนนิดนึงนิดนึง
เอ้ยแต่ผมว่าดูง่ายกว่า Tenet นะ
โอ้โห Tenet ไม่ไม่ไม่เอามาพูดกันดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นสำหรับ
เออ
Inception ในช่วงนั้นคนดูก็อาจจะงงนะแต่พอมาวัด
อ่า
Tenet ในยุคนี้ก็โอ้โหคน
ใช่ครับ
คนละเรื่องนะเพราะว่ามันวุ่นวายกว่าต่อความ
คนละเรื่องครับ แต่แต่ Inception ผมว่าเขาเล่าให้มันรู้เรื่อง
เออ
มากกว่า
สนุกมากกว่าแล้วตอนจบมีแบบให้เราไปคิดต่อเลยนะเออ
ใช่โอ้ถกเถียงกันอย่างมากนะครับเรื่องโทเทมที่มันหมุนน่ะ
อ่ะแล้วคุณคิดว่ามันจบไงจบดีหรือไม่ดี
ผมว่าจบดี
จบดีเหมือนกันเพราะว่ามันมีมีเสียงนะ
มันจะมันมันจะมีในหนังเขาอธิจะอธิบายนิดนึงโอเคโอเคไม่ spoil โอเคโอเค
มีเสียง เฮ้ยโหมันจะมีเรายังไม่ spoil เราแนะนำไปดูเออ โอเคเรื่องเรื่องต่อมาของผมก็คือ หนังเกาหลีอีกเรื่องหนึ่ง
เกาหลีอีกแล้วโอ้ติ่งเกาหลีคนนี้
ติ่งเกาหลีเออไม่หนังหนังเกาหลีผมเพิ่งเปิดใจเพิ่มไม่นานมันนานมานี้เองเพราะว่ามันดีจริงมันทำแบบดีนะเดี๋ยวนี้หนังเกาหลี
ก้าวกระโดดหนังเกาหลีบอกเลย
ก้าวกระโดดเพราะว่ามันทำดีและนักแสดงแม่งสุดยอดก็
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไร
Along with the God ภาคหนึ่งเลยครับโอ้โหเรื่องนี้
โอ้โห แซด
เออใครเป็นหนังใครไปดูตัวอย่างนี้นึกว่าหนังแอคชั่นนะแต่ผมบอกให้เรื่องนี้ทำผมเสียน้ำตาในรอบร้อยปีได้
ใช่โอ้ ลึกกว่านั้นผมบอกเลยลึกกว่านั้น
เออ ขี้หูขี้ตาไหลเลยอะร้องไห้แบบหนักมากอ่าหลังก็จะมาพูดถึง เนื้อเรื่องกันเล็กๆน้อยๆก่อนนะ
ครับผม
ก็เนื้อเรื่องก็จะเป็นเกี่ยวกับยมโลกของเกาหลีว่าจะไปผ่านนรกแต่ละชั้นแต่ละชั้นเออโลกโลกหลังของตายแต่ก็มีแบบโลกความจริงพัวพันปนกันไปอยู่แต่ก็หนังมันจะพูดเกี่ยวกับนรกแต่ละชั้นพูดถึงความผิดในแต่ละชั้นแล้วก็ว่าตัวตัวเอกอ่ะจะเดินทางยังไงโดยที่มีผู้คุม
ที่โลกหลังความตายดีกว่า อ่าว่า ใช่ใช่พัวพัน เอางี้ดีกว่าคือตัวเอกเนี่ยเขาตายแล้วแล้วเขาอะต้องได้รับการตัดสินโทษจากยมทูตทั้งแต่ละชั้นของนรก
ยมทูต เออ ใช่ใช่
เรื่องราวก็จะคือยมทูตเนี่ยจะพาตัวเอกอะเดินทางไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นเพื่อเขาเรียกอะไรตัดสินน่ะความผิด
ตัดสินเออแต่ในการเดินทางอ่ะมันมีอุปสรรคแล้วก็มีข้อคิดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับครอบครัวด้วยนะเรื่องครอบครัวนี่สำคัญมากนะเป็นเป็นเมนหลักของเรื่องนี้เลยนะโอ้โห
ครับผม ครอบครัว ประเด็นหลักเลยอ่ะ
ผมอยากให้ดูเพราะว่า
แล้วเขาทำได้สุดจริงๆนะ
คุณไม่เสียน้ำตาคุณอาจจะเสียน้ำตาให้เรื่องนี้ได้ผมลองเลย
ดรา ม่าดราม่าค่อนข้างดราม่า
Along with the God ชัวร์ชัวร์มีมีโอ้โหมีทุกอารมณ์อ่ะนะผมว่าครบอ่ะ
จริง
ต่อไปต่อไปคุณฟิกครับเรื่องต่อไป
ๆจูราสสิกพาร์ค
โอ้โหว้าวว้า
ผมว่าทุกคนต้องรู้จักเรื่องเนี้ยเออเป็นหนังไดโนเสาร์ที่เขาเรียกอะไรอะโด่งดังที่สุดในโลกแล้วดีกว่า
ว เออ ผมว่าเป็นหนังที่เขากล้าทำนะ
ใช่
แล้วคุณชอบภาคไหนด้วยอ่ะพูดแบบ
ผมพูดถึงภาคแรกเลยภาคแรกภาคแรกคือแบบถ้าเป็นเด็กสมัยนั้นคือจะรู้สึกว้าวมากอะ
โอเคโอ้โห ว้าวว้าวเพราะเออนั่งดูรถรถเออนั่งรถไป
เขา เออคือเขาสามารถแบบรังสรรค์ไดโนเสาร์ยุคดึกดำบรรพ์ออกมาให้เราเห็นได้เป็นความจริง
ดู
real ดูมันดู
อืม
real อะครับ
ใช่
ดูแบบและภาพของไดโนเสาร์ในเรื่องคือโอ้โหผมว่ามันมันแต่ตาการตานะเออ
อ่าในในยุคนั้นนะผมว่ามันแบบสุดยอดนะเออแล้วก็เหมือนไปสวนสัตว์อ่ะเออความรู้สึกเออ
เออ ซีจี ก็ยังแบบ แล้วก็มีเรื่องเล่าผจญภัยตามหนังบล็อกบัสเตอร์เลยนะแล้วตัวเอกก็จะเข้าไปแบบมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดสวนสนุกของไดโนเสาร์เนี่ย
อ่า อืมก็เหมือนเปิดแล้วก็มีปัญหาแล้วก็เอาชีวิตรอดกันเออ
เออ เออเอาชีวิตรอดก็ต้องพยายามหาชีวิตรอดจากไดโนเสาร์เนี่ยแหละ
ออกจากเกาะใช่ อ่ะก็มันเป็นหนังผจญภัยแหละง่ายๆเป็นหนังผจญภัยแล้วก็ว่ามันเดินทางไปเจออะไรบ้างได้พบกับไดโนเสาร์อะไรใหม่ๆจะในยุคนั้นผมว่ามันมันแปลกใหม่มากนะ
ตื่น ตื่นตาตื่นใจมาก
ใช่ใช่ตื่นตาตื่นใจมาก
ตอนเด็กๆผมดูเป็นสิบรอบอะผมมีแผ่นไงผมก็เปิดดูวนเลย
เออ โอเค
ชอบมาก Jurassic Park
พูดหนังเป็นภาคภาคภาคแล้วผมก็อีกเรื่องหนึ่งของผมก็เลยเรื่องที่สี่ของผมก็คือ อินเดียนาโจนนะโอ้โห้
โอ ย
เรื่องนี้ก็ตำนานเหมือนกันนะ
ตำนาน
โอ้โหผมผมว่าใครไม่ดูก็ผมว่าผมแนะนำทุกภาคเลยดีกว่าหนึ่งสองสามสี่เลยแต่ส่วนตัวผมผมชอบภาคสี่ที่สุดเพราะว่ามัน
อ๋ออาณาจักรกะโหลกไหม
เออเป็น เออ spoil เลยก็
เออ spoil นี่หว่า
นิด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 ก็ผมรู้สึกว่าผมเกิดในยุคนั้นเว้ย
โอเค
เออผมโตมาในยุคภาคสี่ผมรู้สึกว่ามัน
เหมือนกันเหมือนกัน
มันว้าวมากในช่วงนั้นผมเพราะว่าอินเดียนาโจนเนี่ยใครที่ชอบหนังประจนภัยค้นหาขุมทรัพย์เออแล้วก็มีแบบอารมณ์ความรู้สึกแอคชั่นแบบประจนภัยชัวร์ๆสนุกสนานเนี่ยผมแนะนำในเรื่องนี้อินเดียนาโจนนะ
อืม แจ๋วจริงแจ๋วจริง
แจ๋วแจ๋วเพราะว่า เราจะเติบโตไปกับตัวละครด้วยใช่เพราะว่า
ก็เห็นตั้งแต่ยันแก่อะ
เออตั้งแต่แบบช่วงแบบกลางคนยันแก่เออเพราะว่ามันสนุกจริงผมอยากแนะนำทุกคนไปดูนะเรื่องนี้อินเดียนาโจนผมให้เลย
เออเอางี้ดีกว่า หนุ่มๆมาตั้งแต่หนุ่มๆยันแก่ ผจญภัยใครชอบผจญภัยผมว่า
สิบเนื้อสิบเนื้อ <laughs> คนละช่วงโอเคโอเค
<laughs> แจ๋วแจ๋ว
โอเคต่อต่อไปเรื่องที่สี่นะ
ต่อไปเรื่องที่สี่นะครับ Train to Busan
โอ้โห Train to Busan อ่าโอ้เรื่องนี้
โอ้โห หนังซอมบี้เกาหลีที่ผมแบบเสียน้ำตาผมบอกเลยนึกว่าหนังดราม่า
นี่ เราติ่ง เออเราติ่งเกาหลีกันหรือเปล่าเนี่ย
เออ <laughs> นิดนึงนิดนึง
<laughs> เฮ้ยเออใช่ว่าหนังมันเกาหลีมันดีจริงเออ
ดีจริง หนังเกาหลีสุดยอดแล้วก็ Train to Busan เป็นหนังซอมบี้นะ
โอ้โห เออ
คือดูเผินๆก็จะซอมบี้ธรรมดาคนยิงกับซอมบี้อะไรใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่เลยนะในหนังมันแฝงประเด็นของครอบครัวพ่อลูกเข้าไปอีก
อ่า อืมอืม
คือพ่อเนี่ยเขาต้องการจะให้ลูกอ่ะรอดจากพวกซอมบี้ก็เลยพาไปขึ้นรถไฟ และรถไฟเนี่ยก็จะพาไปบูซานมันจะเป็นสถานที่ปลอดภัยนะครับผมในระหว่างที่จะไปเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหามากมายผู้คนเห็นแก่ตัว
เฮ้ยเรื่องนี้มันสำคัญมันเล่นหนักมากนะสำหรับคนเห็นแก่ตัว
โอ้โห ใช่ แล้วก็มีนักแสดงดังๆมามากมายนะตั้งแต่ตัวเอกยันตัวสมทบเลยแล้วก็โอ้โหเล่นกันดีมากคือแบบดราม่านี่แบบน้ำตาปิ่มอ่ะเอางี้ดีกว่า
ผมผมว่ามุมกล้องอะไรแบบผมว่ามันเปิดมากนะแล้วก็ซอมบี้วิ่งได้ถือว่าสุดยอดนะน่ากลัวมากนะเออน่ากลัว
ถือว่าสุดยอดน่ากลัวน่ากลัวนะคือแบบแล้วสถานที่มันแค่รถไฟอ่ะแคบๆอ่ะ
เออแคบๆหนังมันเล่น
มันจะรอดยังไงอ่ะเออ
เออหนังมันเล่นได้แบบสุดนะเรื่องเนี้ยเออแล้วก็คนเอาตัวรอดโอ้โหเรื่องนี้ถือว่าเป็นหนังที่แนะนำคนไปดู
เออเจอ
Train to Busan
แน่นอน มันเป็นหนังซอมบี้ที่ดีอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญตอนจบครับผม
ใช่ใช่
โอ้โหบอกเลยว่า
อ่า อาจจะเรียกน้ำตาหลายๆคนได้นะ
Impact พูดแค่นี้ดีกว่า
เออ
Impact
ผู้หญิงติ่งเกาหลีก็โอ้โหแนะนำไป
แนะนำแนะนำดีดี
โอเค สุดท้ายก็มาพูดถึงเรื่องสุดท้ายของผมดีกว่าเรื่องนี้ก็
เรื่องอะไรครับผม
Hacksaw Ridge ครับโอ้โห
อ๋อ
ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสงครามบ้างผมพูดถึงแบบเกี่ยวหนังหลักๆมาเออ
หนังสงครามใช่ไหมเรื่องนี้ยังไงครับผม
อูมันเป็นเกี่ยวหนังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับก็อ่า กองทัพสหรัฐเนี่ยจะไปบุกอ่าญี่ปุ่น
อ่า
เออแล้วก็แต่มันจะพูดถึงเกี่ยวกับอ่าชายชายคนหนึ่งที่ไม่หยิบเป็นคนไม่จับ
ไม่เขาเรียกอะไรไม่จับปืนเออ
ไม่คิดเออไม่จับปืนไม่คิดจะฆ่าใครด้วยเขาเข้าร่วมสงครามเพราะเขาอยากเป็นหมอเพราะช่วยเหลือคนในสงครามแต่ในเรื่องก็ช่วงแรกก็จะหมกมุ่นเริ่มตั้งแต่การที่พระเอกเล่าตั้งแต่ว่าพระเอกเป็นคนยังไงแล้วก็เข้าไปฝึกฝนทหารมีปัญหาอะไรกับกองทัพเลยว่าทีนี้ก็มีปัญหาจนหลุดพ้นไปได้แหละ
ครับ อ่า
เออครอบครัวหรืออะไรมาช่วยนั่นแหละก็รอไปถึงแบบสงครามทีนี้โอ้โห
อ่า
ฉากไปถึงสงครามเนี่ยครั้งแรกผมบอกให้เลยผมหนังเรื่องนี้ทำให้ผมรู้สึกกลัวเกี่ยวกับสงครามไปเลยนะมันเห็นภาพ
เรียวเรียวนะ
มันเรียวเพราะว่ามันเห็นภาพแบบว่าสงครามมันน่ากลัวขนาดไหนตั้งแต่เดินมาเงียบๆเงี้ยพอมันเกิดในฉากสงครามแอคชั่นมันเนี่ยปุ่มโอ้โห
เออ ครับ
กลัวได้เลยนะ
คือยิงตายเป็นตายอ่ะเลือดเป็นเลือดโอ้โห
เออ แบบเราอ่ะคบกับเพื่อนแบบมาสามสี่ปีเงี้ยเพื่อนคุณตายข้างๆคุณภายในวิเดียวอ่ะเออ
เศร้าบอกเลยเศร้าเศร้า
ใช่แล้วก็ต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ ฉากสนุกมันจะเป็นแบบช่วงข้ามคืนเลยนะเออพระเอกก็
อ่า ตัวพระเอกนี่แหละเขา
เป็นคนดีมากๆเออ
เขาไม่ใช่นักฆ่าเอาง่ายๆเขามาช่วยคนนะครับ
เออ เออ หนังเรื่องนี้ทำมาจากเรื่องจริงด้วยนะแต่ก็อาจจะเพิ่มเพราะว่าทำให้มันหวือหวาเพราะทำเป็นหนังด้วยแหละเออ
อ่า ใช่ใช่
ผมว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยดูนะเรื่องนี้ Hacksaw Ridge ผมแนะนำมากๆให้ไปดูเรื่องนี้
แต่แต่ในประวัติศาสตร์นี่มีจริงนะ Hacksaw Ridge เนี่ยเป็นภารกิจที่เกิดขึ้นจริงนะครับคน
มีจริงมีจริงมีจริง แล้วก็สถานที่จริง
ใช่
สถานสงครามจริงแต่เขาอาจจะเล่าให้แบบเพราะว่าหนังด้วยแหละ
เพราะว่าเป็นมุมเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันจุดเด่นอยู่ที่มุมมองของสงครามอ่ะเขาไม่ได้จะฉายให้เห็นภาพของความชั่วร้ายของคนน่ะ
ใช่ อืมอืมอืม
เพราะว่าตัวเอกอ่ะเป็นเหมือนตัวแทนของความดีอ่ะ
ความดีใช่ใช่
ที่ยังเกิดในคนอยู่อ่ะ
เขาเคร่งศาสนามาก
ใช่
ใช่ใช่
มีเรื่องศาสนาเข้ามานิดนึง
นิดนึงนิดนึงก็แต่ก็แนะนำไปดู Hacksaw Ridge
ครบรส
โอเคเรื่องสุดท้ายของคุณฟิกครับ
เรื่องสุดท้ายของผมเลยนะเป็นเป็นหนังที่ผมแบบเปิดดูตอนเด็กนี่เป็นสิบรอบนะ
เฮ้ยเรื่องอะไรวะ
ให้คุณรัฐทายดีกว่า
เอ้า
หุ่นยนต์ครับผมหุ่นยนต์
ยนต์ Transformer อะ
Transformer ไม่ครับไม่ครับ
เอ้ย
หุ่นยนต์ย้อนเวลาดีกว่า
ย้อนย้อนเวลาอีกเหรอ
อะไรครับ
ย้อนเวลาย้อนเวลา ตอนเด็กๆตอนเด็กๆเฮ้ยเรื่องอะไรวะที่มันมีคนถูกอ่ะไอเด็กคนนึง
หุ่นยนต์ย้อนเวลาแล้วอ่ะ ถูกไหมถูกไหม <laughs>
โอเคโอเคผม
นึกได้ไหมนึกได้ไหม
ผมพอจะนึกได้ผมขี่วิบากป่ะขี่วิบากหน่อย
เออ
ปัดเป๋โอ้โคตรหล่อเลย
จอห์นคอนเนอร์
เอ้ยโหก็พูดไป
เฉลยเลยแล้วกันคนเหล็กสอง
เออ เออเออใช่
Judgment Day
เออจะ
เป็นหนังคนเหล็กที่ดีที่สุดในแฟรนไชส์คนเหล็กทั้งหมดผมพูดแค่นี้ดีกว่า คือแบบ คือมันครบรสทุกอย่างมีทั้งความตลกความ
ไม่สะกิดกูหน่อยเหรอเนี่ย
แอคชั่น
ไม่สะกิดกูหน่อยเหรอท่านี้มันตำนานแล้วเนี่ยท่าเนี้ย
อะไร อ๋อ อ่าโอเคโอเคต้องงี้ด้วยต้องงี้ด้วย
อ๋อ อ๋อ
เออ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ๋อ
เออ
ดีดีเออกูเล่นอะไรเนี่ยเอาต่อเลยต่อเลยโทษครับ
ต้องงี้ด้วย ครับผมก็เป็นหนังคนเหล็กที่ดีที่สุดในแฟรนไชส์เลยดีกว่า ผมว่าอย่างนี้แล้วก็
อืมอืมอืม
เรื่องราวนี่เกี่ยวกับหุ่นจากโลกอนาคตที่เขาย้อนเวลามาปกป้องผู้สร้างของเขา ว่าจอห์นคอนเนอร์ชื่อจอห์นคอนเนอร์นะเขาเป็นคนเหมือนแบบผู้นำมนุษย์อ่ะ แล้วเขาเขาเรียกอะไร
ในโลกอนาคตในโลกอนาคตเออ
ในโลกอนาคตใช่แล้วเขาก็ส่งหุ่นตัวเนี้ยมาปกป้องเขาในวัยเด็ก
เออ
เรื่องราวก็จะอลหม่านกันมากโอ้โหไล่จับอ่ะพวกตัวร้ายก็จะส่งหุ่นมาเหมือนกันทีพันครับผมจำได้ไหม
อ่าที่ที่เป็นเป็นเหล็กแบบเปลี่ยนรูปร่างได้สามารถก๊อปปี้ใครก็ได้เออ
เอ อ หลอมเหลวหลอมเหลวโอ้โหแล้วแม่งคือแม่งเป็นตัวร้ายที่น่ากลัวมาก
น่ากลัวนะโอ้โหผม
เออ
อ่าเนี่ยคุณฟิกจะยกตัวอย่างหนังในวัยเด็กของเขาที่แบบดูแลอลังการตามมาเลยนะเนี่ยส่วนใหญ่นะเออ
เออคือแบบ ติดตาคือแบบดูชอบมากเลยอะและคือตัวร้ายนี่มีมีเสน่ห์มากทีพันนี่คือดังสุดๆก็ไล่ล่ากันไปโคตรชอบดีกว่าฉากสุดท้ายนะครับอืม
เริ่มเริ่ม ก็แนะนำให้ทุกคนไปดู ฉากสุดท้ายอะไรนะ
อย่างนี้นะครับ
เยี่ยม
ไม่ spoil แล้วกันเอาไปดู
<laughs> โอเคโอเค แล้วทุกคนก็อาจจะเคยดูแล้วแต่อาจจะ พวกเราอาจจะมีสิบเรื่องหรืออาจจะ คลิปหลังจากนี้ถ้ามีผู้คนแบบให้แบบกำลังใจมากกว่านี้เราอาจจะแบบทำ
จัดอันดับกันต่อ
เออจัดระดับกันต่อไปเรื่อยๆก็
เกี่ยวกับหนังแนวนู้นแนวนี้ว่าเราชอบอะไรบ้างเรื่องอะไรบ้าง
ใช่ เออมา เออก็อยากให้ทุกคนมาดูความมั่วๆของพวกเราแล้วก็
ครับผม
เออพวกผมไม่ใช่นักวิจารณ์หนังที่เก่งอยู่แล้วก็จะพูดอีกก็
คุยกันแบบเพื่อนเนาะ
ใช่คุยกันแบบเพื่อนแบบเหมือนมาแชร์กันเฉยๆแล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้รับรู้เฉยว่าเราคิดยังไงมุมมองแบบไหนของเราก็ช่วยไปติดตามกดไลค์เอ้ย
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้พวกผมทำคลิปต่อไปทุกอาทิตย์
กด subscribe ด้วยนะครับ ใช่แน่นอนพบกับพวกเราในรายการเอาใหม่พร้อมกัน
เนื้อ พบกับพวกเราในรายการ
เนื้อ เนื้อ
เนื้อแนบหนัง
<laughs> โอเคโอเค
มั่ว